หลังจาก ที่แพได้ไป ทำการปล่อยตัว ผู้นักท่องเที่ยวลงไปว่ายน้ำก็ได้ย้อนกลับมาแล้วครับตอนนี้ต่างคนก็ต่างขึ้น ฝั่งแล้วครับขึ้นรีสอร์ทนี่คือบรรยากาศของไซโยก รีสอร์ทครับวันนี้ ที่กาญจนบุรีครับท่านผู้ชม เนี่ยลุงพงษ์พามาดู วันนี้ครับนี่เดินทางกลับกันมา นี่ครับท่านผู้ชม กลับขึ้นฝั่งกันแล้วครับท่านผู้ชม นี่ครับบรรยากาศ บางคนก็ขึ้นฝั่งบางคนก็อาบต่อครับก็มา สนุกกันต่อครับ ไปดูกันครับท่านผู้ชม
กระเป๋าครับ
ครับ
นู่นครับหน้าบาร์ครับ
ขอบคุณครับ <laughs> ไปกันต่อครับท่านผู้ชม อนุญาตครับ <laughs> ขออนุญาตครับ ไปดูกันต่อครับท่านผู้ชม นี่ครับบรรยากาศหลังจาก นักท่องเที่ยวได้ลงอาบน้ำกัน กลับกันมาแล้วครับ ช่วงนี้ บรรยากาศยังบางคนยังไม่ขึ้น ไปดูครับ ว่าทีมงานของ ลุงพงอยู่ตรงไหน ไปดูกันเลยครับท่านผู้ชมอ๋อขึ้นมาแล้วครับขึ้นมา ขึ้นมาแล้วครับท่านผู้ชมนี่ พี่โพยพี่ศิลป์ แม่สี พี่เหมียวอยู่ไหน ฮะ เก็บเก็บเก็บปรับร่วมร่วมทีมดิ
ไปอีกรอบนึง
เก็บปรับเก็บปรับร่วมทีม มาหนึ่ง หนึ่ง พวกคุณ หนึ่งสอง สาม หนึ่งสองสาม โอเค
ไปลองเรือว่าไปลุกดี
ไปไป